เปิดตัว smartwatch รุ่นใหม่ iMiKi TG1 iMiKi นี่เป็นแบรนด์ลูกของ iMiLab iMiLab เป็นแบรนด์ที่ทำเกี่ยวกับกล้องวงจรปิด แล้วก็ smartwatch นะครับ ซึ่ง smartwatch ของเขาสเปคนี่ดีคุ้มค่าและราคาเข้าถึงได้ หน้าจอใหญ่จอ AMOLED โทรออกได้ อย่างรุ่นฮิตที่ผ่านมานะ ก็จะมี iMiLab W11 W12 แล้วก็ W13 iMiLab W13 ผมเคยรีวิวไปแล้วตัวนั้นคุ้มค่ามาก iMiKi เขาแยกแบรนด์ออกมาเพื่อจะบุกตลาด smartwatch และหูฟังไร้สายกันแบบเต็มตัว ส่วน iMiLab ก็จะเน้นพัฒนากล้องวงจรปิดให้ดีขึ้นไปกว่าเดิม และตอนนี้ iMiKi มีรุ่นใหม่ๆออกมาเยอะเลย ในฝั่ง smartwatch ก็จะมี iMiKi SF1 TG1 แล้วก็ SE1 ถ้าเป็นฝั่งหูฟังไร้สายก็จะมี iMiKi T13 T1 แล้วก็ T2 เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้ iMiKi TG1 SmartWatch หน้าจอกลมจอ AMOLED สว่างสู้แสงสีสันสดใสในราคาไม่เกิน 2,000 บาท มาดูที่ตัวกล่องของเขานะครับ สวยไหม โอ้โห ลายเสือซะด้วยทุกคน iMiKi TG1 ด้านข้างเขาบอกว่าจอ 1.43 Super Retina AMOLED นะครับ ความสว่างของรุ่นนี้อยู่ที่ 1,000 nit เลยนะ High Definition Bluetooth Call มาดูที่ด้านหลังของตัวกล่องนะครับ เขาก็จะมีบอกว่านี่มี Bluetooth Call ขนาดหน้าจอ 1.43 นิ้วจอ AMOLED มีโหมดกีฬามากกว่า 100 โหมด มีระบบจัดการเกี่ยวกับสุขภาพของคุณผู้หญิง แบตอยู่ได้ 15 วัน และมีฟังก์ชันสุขภาพอีกเยอะเลย แกะดูเลยฟ้าบนี่ วางไว้ มาดูกันข้างในมีอะไรบ้าง เขาก็จะมีบอกว่ากรุณาชาร์จให้เต็มก่อนครั้งแรกที่เราจะใช้งานนะ ตัว smartwatch ทุกคนติดสติกเกอร์มาเท่เลย สายของเขาจะเป็นแบบ magnetic strap นะครับ ลองดูสิ เห็นไหมดังแกร็บเลย อันนี้เดี๋ยวค่อยดู ในกล่อง จะมีสายชาร์จ สายชาร์จจะเป็นแบบแม่เหล็ก เขามีสายแถมมาให้ด้วยทุกคน ซิลิโคนนี่นิ่มนะครับ โห นิ่มเลยนะ สำหรับคนที่ไม่ชอบสายแม่เหล็กนะ สามารถเปลี่ยนมาใช้สายซิลิโคนได้ ผมว่าใส่สายซิลิโคนแล้วใส่ smartwatch นอนนี่มันโอเคเลยนะ จะรู้สึกว่าไม่ระคายเคืองแขน มีอะไรอีกไหม ก็จะมีในส่วนของ User Manual คู่มือการใช้งานนะครับ ก็อันนี้ ลองเปิดอ่านกันดู แต่คร่าวๆเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก่อนนะว่าการใช้งานเป็นอย่างไรบ้าง มาที่ iMiKi TG1 โอ้โห เป็นไง หน้าจอสว่างไหม โอ้โห ยังไม่ปรับระดับเลยนะ โอ้โห อันนี้สว่างสุด สว่างเกิน <laughs> เดี๋ยวผมต้องปรับลงก่อนนะครับ เวลาถ่ายจะได้สีสวยๆนะ ดูนะ โอ้โห เป็นไง ใช้ได้เลยไหม อันนี้คือเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีว่าเขามีระบบตรวจจับอะไรบ้าง เขาจะมีเม็ดมะยมด้วย เม็ดมะยมเอาไว้เปลี่ยนหน้าปัดแบบนี้ ในส่วนของหน้าปัดนาฬิกาเราสามารถโหลดได้อีกเป็นร้อยนะครับ ปัดจากด้านบนลงมา ก็จะมีในส่วนของฟังก์ชันต่างๆนะครับ ก็ง่ายๆเป็นฟังก์ชันด่วนก็แล้วกัน นี่ ไฟฉาย ไฟฉายนี่สว่างมาก อันนี้โหมดพักผ่อนห้ามรบกวน มีคำสั่งโทรนะครับ สามารถโทรออกได้ กดปุ่มโทรออกได้ด้วย มีบันทึกการโทร สมุดจดที่อยู่ กดสลับ สลับนี่คือสวิตช์บลูทูธนะครับ เวลาที่โทรศัพท์เข้าไม่อยากให้มาดังที่ตัว smartwatch ให้เรากดปิดที่ตรงนี้ เสียงโทรศัพท์ก็จะดังที่มือถือ ถ้าเราเปิดตรงนี้ เสียงโทรศัพท์ก็จะดังที่ smartwatch ตรงนี้คือปรับแสงแล้วก็การตั้งค่า การตั้งค่ามีเปลี่ยนหน้าปัดหัวข้อ หน้าจอติดตลอดเวลาหรือ always on display อันนี้เราตั้งได้ แต่ถ้าเราเปิดอันนี้นะ แบตจะลดลงเร็วหน่อยนะ เบื้องต้นนี่จะมีให้เราตั้งอยู่ 2 แบบ แบบตัวเลข แล้วก็แบบเข็มนาฬิกาแบบนี้ แล้วก็จะมีปัดจากด้านล่างขึ้นข้างบนแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นข้อความนะครับ ที่เราตั้งไว้หรือว่าการแจ้งเตือนต่างๆ อันนี้ผมเชื่อมต่อกับตัวมือถือไว้แล้วนะ แล้วก็จะมีปัดจากขวาไปซ้าย นี่ดูการใช้งานนะครับ สเต็ปก้าวเดินไปแล้วเท่าไหร่เผาผลาญไปกี่แคลอรี่ อันนี้วัดค่าของหัวใจ มีให้เราเลือกเยอะเลยนะ นี่ การนอน อันนี้เดี๋ยวเล่นให้ดูอีกที เราสามารถกดเพลงกดเพลงถัดไป แท็กถัดไป แท็กย้อนหลังของ YouTube หรือของเพลงที่เราเปิดได้ และเราสามารถให้เสียงออกที่ตัว smartwatch ได้ นี่ดีไหม แค่เปิดตรงนี้ เวลาที่เราเปิดเพลงหรือว่าดู YouTube เสียงก็จะออกจากที่ smartwatch คำสั่งนี้เรียกผู้ช่วย Assistant หรือว่าเรียก Siri ต้องบอกว่ารุ่นนี้รองรับทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ มีสภาพอากาศ มีเล่นเกมด้วย เกมนี่บอกได้เลยว่าถ้าจอสัมผัสดีไม่ดีนี่ดูที่คะแนนนะครับ เห็นไหม <laughs> ไม่ใช่ อันนี้ผมเล่นไม่เก่ง แล้วก็จะมีในส่วนของนี่เห็นไหมเมนูคำสั่งนะครับ คือเมนูคำสั่งนี้จะมีอยู่ 3 แบบนะ รูปร่างจะมีอยู่ 3 แบบ กดที่ตรงกลางตรงนี้นะ อันนี้จะเป็นแบบ list รายชื่อ รายชื่อจะเป็นแบบนี้ ดูฟอนต์นะครับ รองรับภาษาไทยด้วยนะ อันนี้จะเป็นแบบ นี่เป็นแบบนี้นะครับ แต่ที่ผมใช้งานมาผมว่าแบบวงกลมแบบหมุนแบบนี้นี่โอเคกว่า นี่มันกดง่ายดี แล้วก็ฟังก์ชันนี่มีไม่ยุ่งยากเลยนะ อันนี้ผมว่าเหมาะสำหรับคนที่เริ่มใช้งานเริ่มต้นน่ะที่เราเอามาวัดค่าต่างๆนี้จะเอามาอิงในส่วนของการแพทย์ไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวลองมาทดสอบดูกันนะครับ การหายใจกดเริ่ม ตอนนี้ระบบจะบอกให้เราผ่อนคลายนะครับ หายใจเข้าเนี่ยเราก็ทำตามเขาเลยนะ หายใจเข้าช้าๆนะครับ หายใจออก แล้วผมจะบรรยายตามได้ยังไงเนี่ย อันนี้คือเขาจะทำให้เราผ่อนคลายนะ ผมข้ามไปเลยดีกว่าผ่อนคลาย <laughs> อันนี้คือตรวจวัดระดับออกซิเจนในเลือด อันต่อไป ตรวจวัดอัตราการเต้นของหัวใจ ติดตามการนอนหลับ เวลาใช้งานจริงผมชอบหน้าปัดอันนี้นะทุกคน คือมันดูง่ายอ่ะ ถ้าใครใช้นะ ผมแนะนำให้ใช้อันนี้เลยนะครับ มันดูง่ายแล้วก็ดูสีนะ โอ้โห ร้อนแรง ดูสิ มาดูในส่วนของการติดตั้งแอป เราสามารถใช้แอปของ g o r y Fit หรือว่าแอปของ iMiKi Lite ก็ได้ อันนี้ผมจะติดตั้งของ iMiKi Lite นะครับ แล้วดูนะ นี่ ที่ผมใช้งานอยู่นะครับ เป็นไงบ้าง วันที่ 13 12 ผมใช้งานมาก่อนแล้วแหละ วันที่ 15 ยังไม่มีนะ วันนี้ถ่ายคลิปวันที่ 14 ดูนะ มีเฉลี่ยอัตราการเต้นของหัวใจ อัตราการเต้นของหัวใจต่ำสุด อัตราการเต้นของหัวใจสูงสุด นี่มีบอกครบเลยนะ ดูการใช้งานดูแอปนี่ผมว่าดูไม่ยากนะ นี่การนอนก็จะมีบอกเลยนะครับว่าหลับลึก 3 ชั่วโมง 57 นาที หลับตื้น 4 ชั่วโมง 39 นาที ตื่นระหว่างนอน 7 นาที อันนี้โอ้โหเป็นไงล่ะ นอน 8 ชั่วโมงกว่า เรียกว่าเต็มอิ่ม <laughs> เฮ้ยวันหนึ่งนี่ผมนอนเยอะเหมือนกันนะ มีวัดความดันโลหิต มีค่าออกซิเจนในเลือด เขาก็จะมีเป็นกราฟให้เราแบบนี้เลยนะ แล้วมีช่วงเวลาให้ด้วย โอ้โห เป็นไงล่ะทุกคน ดีไหม ตัว smartwatch จะไม่มี GPS ในตัว เราสามารถเลือกเกี่ยวกับการออกกำลังกายได้ ก็จะมีวิ่งกลางแจ้ง มีขี่อะไร <laughs> กระโดดเชือกแบดมินตัน นี่ผมให้ดูนี้ดีกว่า นี่ โอ้โห โหมดกีฬาทุกคน เป็นร้อย ไม่ใช่สิร้อยกว่า เยอะมาก ผมว่าครอบคลุมอ่ะ iMiKi TG1 ตัวนี้กันน้ำระดับ IP68 นะครับ สามารถโดนน้ำได้ แช่น้ำได้ มาทดสอบเรื่องโดนน้ำกันบ้าง นี่ ตัวนี้กันน้ำระดับ IP68 นะครับ น้ำไหลผ่านแบบนี้แบบสบายเลยนะทุกคน นี่ ยังสามารถใช้งานได้ตามปกติมาดูที่ศูนย์หน้าปัด ดูสิโอ้โห เป็นร้อยทุกคน ผมว่ามากกว่าร้อยนะ ดูตรงนี้นะ โหลดได้เรื่อยๆเลยนะครับดูสิ เดี๋ยวผมทดสอบลอง sync ดูนะเอาอันนี้ก็แล้วกัน กดปุ๊บ synchronize หน้าปัด เรียบร้อยเป็นไง ง่ายไหมทุกคนถ้าเราอยากจะเปลี่ยนนี่เราหมุนที่เม็ดมะยมตรงนี้นะครับแหม หมุนดีด้วยนะดังแกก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 แบบนี้ มาอันเดิมอันที่เราใช้งานก็ได้นะครับเห็นไหม ดูสิสะดวกไหมแล้วก็ในส่วนของการแจ้งเตือนข้อความอะไรก็มีหมดเลย เราตั้งได้นะครับ
ปัจจุบัน Infinix Note 30
นี่เดี๋ยวลองดูนะ เลื่อนมาตรงนี้นะครับแผ่นเสียงหรือว่าเรากดที่ตัวแผ่นเสียงเลยก็ได้นะ แล้วก็กดเปิดลำโพง แค่นี้เองทุกคนดูนะกด play
นี้ราคาจะอยู่ที่ 185 ทุกคน
ตอนนี้เสียงออกที่ smartwatch แล้วนะครับเพิ่มเสียง
6.7 นิ้ว จอ AMOLED 120 เฮิร์ตซ์ลำโพงคู่
ลดเสียง
Sound by JBL กล้องหน้า 32 ล้าน กล้องหลัง 108 ล้าน ชาร์จเร็ว 60
แท็กถัดไป ย้อนกลับ
ล้าน ชาร์จเร็ว 68
ถ้าเราไม่อยากให้เสียงออกที่ smartwatch กดปิด
ไม่พอเขาแถมที่ชาร์จไร้สาย
นี่เล่นได้เหมือนเดิมแท็กถัดไป ย้อนกลับ
ล้านชาร์จเร็ว 68 วัตต์
เป็นไงโอ้โห สะดวกสบายไหมแล้วก็ใช้งานง่ายด้วยนะทุกคนในส่วนของการโทรศัพท์ก็เหมือนกันนะนี่เราสามารถกดโทรออกอะไรตรงนี้ได้เลยนะ1175เห็นไหม กดโทรออกที่ตัว smartwatch ได้ นี่ลดเสียงเพิ่มเสียง
AIS Contact Center ยินดีให้บริการค่ะ For other languages
<laughs> เป็นไง แล้วก็ดูประวัตินะครับ นี่ประวัติการโทร เห็นไหมประวัติการโทรก็ขึ้นด้วยอันนี้ผมทดสอบให้ดูนะว่ามันใช้งานง่ายและก็สะดวกสบายอย่างไรนะครับอันนี้คือด้านหลังนะครับดูเซ็นเซอร์ วิธีถอดเปลี่ยนสายก็ง่ายง่ายทุกคนนี่สำหรับใครที่ยังไม่เป็นนะเดี๋ยวผมบอกให้ เขาก็จะมีสลักแบบนี้กดเลื่อนนะครับออกแล้ว นี่ออกแล้ว มาเดี๋ยวลองใส่ดูนะ ข้างบน ต้องจำไว้ว่าข้างบนจะเป็นอันสั้น กดเลื่อนสลักลงมาแล้วก็เอาเข้าไม่ยากนะทุกคน แล้วก็เอาเข้า ดูสิเห็นไหม ได้ละ แล้วดูสายเขานะ อย่างนิ่มอ่ะ นิ่มมากเลยทุกคน เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดู ลองเปลี่ยนสายดูแล้วนะครับ ตรงสายเขาก็จะมีจุกยางแบบนี้นะครับ เอาไว้ล็อกนะ เอาไว้ล็อกตรงช่องที่เราใส่ทำให้สายมันไม่หลุดออกมา ในส่วนของเรื่องราคาจะอยู่ที่ 1,790 บาท เป็นไง ราคาดีไหม ราคาดีแบบใช้ได้เลยนะทุกคน มาดูในส่วนของโปรโมชั่นราคาพิเศษกันบ้างนะครับ โปรโมชั่นเปิดตัวแบรนด์ iMIKI ด้วยส่วนลดและของแถมแบบจัดเต็มสำหรับ smartwatch ทุกรุ่น รับโค้ดส่วนลดทันที 200 บาท และทุกรุ่นแถมสายนาฬิกา Magnetic Strap พร้อมฟิล์มกันรอยฟรีสำหรับหูฟังไร้สายทุกรุ่น รับโค้ดส่วนลดทันที 100 บาท และเคสเคฟล่าฟรี สินค้าทุกรุ่นรับประกันยาวนาน 1 ปี โปรนี้มีถึง 30 กันยายนนี้เท่านั้นสำหรับใครที่สนใจ smartwatch iMIKI TG1 ตัวนี้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ลองกดเข้าไปดูได้นะครับ